ดีจ้าแพทย์ครับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทา <laughs> เออมาหาเขียดเด้อจ้าเด้ออิมพีสองของยายมาสิหมานบ่จ้ามาไงเขียดในเขือบเลยจ้าไป เขาอือเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อแฟนครับจุผู้ทุกคน ทั้งในหรือต่างประเทศไปไปรุ่นเบิ่ง ยายคือมาไงเขียดไปสิหมานบ่หมานบ่ เจ้าให้เจ้าหน้าก็ได้ให้มันหมานในเด้อ <laughs> ลุยต่อพี่น้องเออ มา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 ไงเบิ่ง <laughs> ยายมาที่เก่าที่หลายมือแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ เออ ยายมาที่เก่า
อาลางัดวันไหน
ให้อะละ ไป มามามาลุ้นลุ้นเบิ่ง นั่นโอ้มันก็ต้องมีเจ็บนานหมานแล้วเด้อจ้าโตแรกแหกหมาน <laughs> ไป
มาเรื่อยๆละ
เออไป
ไผก็
เบิ่งลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง
แม่เขียนเอาเลยแม่
ไห โอ้ย สิหมานบ่น้อ
มัน
อ๋อ
ถึงบ่ ถึงขืบบ่
นั่นเอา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 
เห็นอยู่
ไห
ไหนได้บ่
ไหได้บ่ละลูก
ว่า ถึงไปใกล้ๆนี่มันติดสุด
เขาไปน้ำมือไปทางไหน
อือ
อยู่ใน
หาย
นั่นนั่นนั่น
นั่นแหละ
นั่นนั่นเออ
ให้มันดุดแต่เขาลึกๆ
เอา
นั่น
เอา
ก็พอแล้ว
เอา
เอาออกไปทางดากบ่
เอาออกไปทางมองนั้นบ่ได้เด้
ไหน
นั่นได้แล้วเออนั่นนั่น
เอา เขาก่อนที่ดิน
นั่นเอา
นี่บ่ลูก
เขาก้อนหินไง นั่น
เอาเอาถือเบิ่ง
โอ้ยถึงมืออีเด้
นั่นนั่นนั่นฮุบ
ถึงมืออีเด้เออนั่นโอ้
ฮุบพี่พี่นั่น
โอ้ยเร็วอีหลีพี่น้องเออเอาหมัน
นั่น
มานี่นี่ทางหลังโต
เออโอ้จะมีน้องนั่นอยากหาเขียด <laughs> เออ เดี๋ยวเออ ซอยกันเบิ่งอุ้ยมี อันหมานบ่หมานเนาะเถา
เออ
ไห
ก็หมานบ่หมานคือเก่าล่ะเนาะพี่น้อง
เกณฑ์กะเกณฑ์
ก้อนใดถือก็มี ก้อนใดถือบ่มี
เบิ่งปื๊ดพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะก้อนขี้ดิน ถือขากันได้ระวังเด้อ
บ่ถึง
ถึงบ่
แตกบ่ถึง อันนั้น
เอาไง
ให้มาลงมาลางคืออันนั้น
เออ โอ้โอ้ โอ้มาโอ้เจ็บขาในกันเด้อโอ้มาเจ็บเอวในกันเด้อเบิ่งเอา
นี่
เอา
อ่อน
เอา ไห
นี่
ไหน
โอ้ย
นี่บ่นั่น อู้เขาไปก่อนที่ได้ฮอดพุ่นเหรอ
เอาเอา เอา
นี่นี่มันอยู่นี่
พูดยังไงเลยนะห้อง
เออโอ
ไงเด้อมึง้กี่คนเห็น
ยกอดขี้ดิน
ไงเด้อไม่น้อย
ต้องเอาออกขึ้นจากกระเทิงเฮาวะ
เออเบิ่งทีละพี่น้องขนาดหลายคน เออ
ลวงไปบ่
ดัก
ว่าอย่ามันลวงไปเทิงเทิง
พี่น้องเอ้ย เออบ่อยากเว้า คุ้มจนดักออกจะค่อยได้ หลานชายว่าตัวบักไงเลยนะเคิงคุบคุ้มวะ
น่ะยังน่ะ
ยังไงน่ะเอาเอาเออเอา หายตัวหลาน เห็นบ่เอาเออ
เขาไว้
เออนั่นหมานหมานหมาน ไอ้บ่ โอ้ยบ่สั่นนี่สะ
เขาไปคืบไง
อืม
นี่
พออีจ้อยจ้า
โนแม่นตัวนี้เด้นี่
ตัวนี้ตัวน้อย
ตัวนี้ตัวน้อย เห็ดดีดีเด้อ ตัวใหญ่เมื่อกี้มันดุดเข้าไปอีกแล้วมั้ง
เขาก็
เออ เบิ่งที่ล่ะพี่น้องเอ้ยเสื้อสีใดเบิ่ง หาย
เลี้ยงพุ่น
ตัวนี้มันสิมาทางนี้
โอ้ย
นั่นนี่พอดูดูแล้วค่อยๆเด้อมันดู
โอ้อืออือ อือ หาย โอ้เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง โอ้ยโตเห็นตัวใหญ่ๆงาม
งามๆเลย
ๆปีนี้เนี่ยคือหายากอีหลีเนาะพี่น้องเทื่อสิสุปีนี้ไงจังซี่อุ้ยแตกวืนวืนวืน
เห็นมาหาสุปีมันก็
อืม
เปลี่ยนหม่องอยู่ติ
แม่
สามสี่เอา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 หาย
นั่นนั่น
เขาบ่
ดุดเข้าไปทางใดแล้ว
อืมนั่นหายจ่อยพี่น้องขนาดสามสี่โต นั่นนั่นปูนปูนปูนเอ้ยแล้วแล้วจ่อยบ่ได้ซ้ำ เออ
ลูกมาไหนล่ะ
หลายคนซื่อๆ นั่นนั่นนั่นพุ่นเออ
นี่ดุดเข้าไป
มานมาน เออ
ไม่มีจักโตเมื่อกี้เห็น
นี่พวกไว้
สองโตบ่
รุ่นหูนี่
หูนี่ เอาก็ลงหูนี่
เออนั่นนี่
มันดุดลงมานี่
เออ เอาให้ทัดบ่ละเท่า
นั่นอยู่
นั่นมาอีกแล้วจ้า
เอาลูกนะ
เอาไม่หยังเอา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  เอา เอา เอ้ยนั่นมานมาน
เด้อคุบเดี๋ยวตัวใหญ่
เห็นบ่กระปูก็อยู่ในขือเพื่อกันเนาะเฒ่า สองพี่น้องสอง
แนมเด้อ
ได้ถึงสองวะนี่ถ้าพูดได้บ่
ดุดมองนี่ยัง
เอา เออ
นี่ละ
ต้องเล่นลัดกระสันป้านนั้นยังบ่ได้
เห็นบ่
ป้านนั้นยังขามไป นั่น เอา เป็นหยังไงเฒ่า
อีหลี
อีหลีดเก้า นั่น เออมานมาน
ไม่มี
เบิ่งมาเอาดิ
มันก็มีโตหมานบ่หมานโต หมานบ่หมานเลยเนาะพี่น้องยกเออเบิ่งที่ละพี่น้องเออยกซัวกันมัน
เก็บดินออกมาไหมล่ะ มันก่อนหน่อย
ยกตัว
หนึ่งจับ
คนหนึ่งจับ <laughs> คนหนึ่งคน
คนหนึ่งคน
ทำงานเราต้องช่วยกัน ไห้
ไหนก็ครบ
บ่มีเลยบ่มีปฏิกิริยาเลย
บ่มีเลย
นั่นนั่นนั่น
นั่น
ไหน
นั่น
ข้างใต้
มีสองตัวบ่
ไปไป
เอา
เออ
ไป
พูนพูนเอาเอาเห็นบ่พี่น้อง
ไปเถอะ
นั่นได้ถึงสองเลย
ไอ้ไหนทั้งสอง
ได้แน่ <laughs> ไอ้ตัวเดียวนะ
อืมมันมีตัวเดียวมันเห็นตัวเดียว
เออว่าแต่มีสอง <laughs> ตาลาย เอ้ยหาจุดตาลายเนาะพี่น้อง
บ่ดินออกเว้ย
อันนี้
เบิ่งพี่น้องรุ่นเบิ่ง
เขาไปหมดล่ะ
ไป
ไอ้
เอาหายหมดบัด
เขาไปหมด อุ้ยทับคนนะ
เออ ทับคนทั้งพี่
ตัวเดียว
หมดหลายอยู่น่าเห็นตัวเดียวเลย
อ่ามันก็ได้ดูตัว
เบิ่งที่หลักคือบ่ไงมัน
ดูมันนี่แหละ
อืม
มีแต่อีหลีตัวบักใหญ่
เอา อีหลีเก้า
เอาดิหยิบเอามาที
ไอ้
รีบได้มันเข้าไปแล้ว
ดูล่ะ
โอ้ยมันเข้าไปสู่ที่ตัวเด่นมันจู คือบ่คือไงเออ
ไหนบ่เฮ้ย
ได้บ่นั่น
อีกตัวหนึ่ง
อือ
ตัวหนึ่งมาทางผีวะ
ให้เบิ่งให้เบิ่ง
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่ละมั้ง
มันกระโดดทับ
เอามาเบิ่งตัวใหญ่บ่
ตัวเดียวนี่แหละมัน
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
อืม
จุ่มออก
น้องรุ่นเบิ่ง
มีบ่
ซอยกันเบิ่งนี่
ไป
คันบ่มีก็บ่มี
เออ
ไม่มีเลย
ไปคันบ่มีก็ขึ้นไปหา
อันนี้อันนี้ เดี๋ยว
เขียดทั้งเทิงพุ่น
หนึ่งสองสาม
ไห้
บ่มี
เงียบกิ๊บเลย
แน่ โอ้ย
คือมีแต่คืองามๆ
บ่มีดอกขนาดคือสุดแล้ว
เนาะ
มา
อือ เอา
ก่อนหน่อยก่อนเนาะ
ไห้ ก่อนหน่อยก่อน <laughs>
โอ้
ไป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 
ยอย่าอย่าอย่า
ติดตามนี่
มันบ่ ไข่มี สานี่ สาเก่ามันบ่ไข่มียายก็ไปหาสาใหม่อีกเนาะจ้าเนาะไป หาไปเรื่อยๆพี่น้อง หาเคียไปเลาะทั้งๆก็ได้ดอก <laughs> เอาทุกอย่าง ที่กินได้ <laughs> พี่น้องนี่เขียด แรกไงคือเลยตัวนี้แรกก็ขึ้นมาทั้งเทิงมาหาเขียดอยู่ทั้งเทิงเนาะจ้า หาเขียดหา อีหลีได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะบัดนี้ เอา
อุ้ยนี่
นั่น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 เขียดเขียด นี่มาแล้วเด้อจ้าเด้อ
หือ
นี่หาย
ไหน
หาย
อุ้ย
นี่ว่าไงนะนั่นนั่นนั่นปัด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  <laughs> พอแล้วพอแล้วตัวใหญ่ๆนั่นนั่นโอ้ โอ้ <laughs> ลุยลุยอีกแล้วลุยอีกแล้ว <laughs> ไงเขิบเจ็บเอวมาแล้วมาลุยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มา เอาทุกอย่างที่กินได้เลยเนาะพี่น้อง นี่ อ๋อ มามามาพี่น้องวันนี้
เห็นบ่อีหลี
มาลุยในกันอีก
เออ
<laughs> เอื้อเอื้อนะ เอื้อนะ
ไป
เอื้อ
ไปบ่ได้
นี่เลยกำลังแสบ
อืมน้อยโพด
ขาวขาว
น้อยมันน้อยโพด
อืม
เออนี่ตีอีหลีแวะง่าย
เออ อีหลีเจ๊กหน่อย นั่น
น้อยโพดบ่
ปุ๊บปับปุ๊บปับเออ
ให้มัน
อืม
กินจนเดือน
อีบออีหลี อีหลีเจ๊กเจ๊กเป็นบ่ใหญ่อีหลีต้นแบบนี้
นี่นี่มันบ่ใหญ่
เออใครอีหลีดำนี่มันใหญ่ นี่แบบขาวๆนี่บ่ใหญ่ดอกนี่เป็นมันเป็นอีหลีเจ๊ก
เขาเอิ้นจิรอ
เออจิรอ นี่ นี่มันเป็นแบบเออ
เออมันไงนี่
ขาวๆนี่ เออ
นี่มันยังประมาณ
อือ
เอาได้
มันยังเป็นเบียร์อยู่เลย
นี่ <laughs> หมดครบ
ครบพี่น้อง อี
อืมติดละยุ่งก็ดีล่ะ อืม
ฮอดบ่ใส่บ่ ดับ
นี่ตัวดำแบบนี้จะมันตัวใหญ่ ถ้าไม่ตัวน้อยๆขาวๆนั่นมันบ่ใหญ่
นะ
จ้า
โอ้ใหญ่เจ้าหูว่า
<laughs> กูบอกกูเบ้าเลย
ไหนตาทอง
มันมีหมองมีบ่มีไปเสร็จแล้วเนาะ
เนาะนี่แหละ มีหมด
อืม
ตอนใดแตกตอนใดแตก นั่น
นั่นนั่นเห็นบ่ นั่นโอ้ย
ดุดมือดุดตีน
โอ้ย <laughs>
โอ้จับน้ำดุดน้ำ
ตัวใดก็เอาตัวบ่ใดก็ปล่อย ให้ไปเป็นแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เนี่ยแล้ว
เนี่ยตาม
<laughs> เพื่อเขาอัดหมด
อัดหมด
เฮ้ย คุบ
กระโดดไว้นี่เด้
แบบนี้นี่ตัวบ่ใหญ่นี่ นี่ลีขาว ลีดำต้นใหญ่อยู่ ปาดแตกไปเลยเลย
โอ้ยเอาบ่ทันเลย
เอาบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ข้ามมือนี่มันบ่ได้ใส่
คน เอาบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย อืม ปาด <laughs> เพิ่นบ่ได้ เพิ่นออกเพิ่นออกจากไงคือมาเพิ่นมาหาอีหลีดเพิ่นเพิ่นได้หลายเพิ่นม่วน เพิ่นบ่เจ็บแอวเด้ เออพี่น้องเอ้ย นั่น นี่ อืมปูน เห็นบ่นี่นั่น อืมนั่นเห็นบ่พี่น้องเออ อืม เห็นบ่ <laughs> ได้หลายได้หลายอยู่ ได้หลาย
ลายในหมองนี้มันเอาบ่ทัน
<laughs> กระปูใหญ่นะ มา ไอ้
นี่ปูใหญ่
เออพี่น้อง กระปู กระปูใหญ่กระปูคังเด้อพี่น้องอุ้ย นี่ปนแซ่บแซ่บยาย ได้เอาไปปน เมื่อวานนี่แซ่บแห้ง
มัน
อืมมันดี เห็นบ่ นี่เขียดเอาพี่น้อง เมื่อยละเมื่อยแล้ว ไงคือเมื่อยแล้วก็หาอีหลีดเมื่อยแล้ว
ได้พอปนเลย
นี่
เดี๋ยวพอปนอยู่ดอกครับผม
นี่พี่น้อง ไปบัดนี้ <laughs> นี่สีชีวิตบ้านเฮาได้ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะได้อีหลีดกับได้เขียด ไงไงเขียดแล้วมาหาอีหลีดต่อยายก็สิจบคลิป มาหา เขียนให้อีหลีดไว้เพียงแค่นี้นะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าใจรักพี่น้องด้วยจ้าสวัสดีจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้า